เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่า Application Line เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้ เมื่อรู้แบบนี้แล้วผมอยากให้คุณครูทุกท่านได้เรียนรู้และนำประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไปใช้จริงๆครับ แปลงรูปภาพเป็นตัวอักษรด้วย Application Line ไม่ถึง 1 นาที ทำได้จริงนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ จะว่าความบังเอิญก็ได้ จะว่าความตั้งใจก็ดีนะครับ ที่ทำให้ทราบถึงความสามารถของ Application Line ที่สามารถ แปลงรูปภาพเป็นข้อความได้แบบหมดจด แล้วก็แบบดีมากๆนะครับ จนไม่อยากเก็บไว้คนเดียว ก็เลยอยากจะส่งต่อคลิปวิดีโอนี้ให้กับทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคุณครู เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมได้เตรียมนะครับทรัพยากรที่ใช้ประกอบการอัดคลิปนี้นะครับ ก็คือหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 นะครับ ซึ่งผมก็จะทำสิ่งนี้ให้กับทุกท่านดูนะครับ จะขอไปที่หน้าที่ 9 นะครับ หลังจากนั้นผมจะคัด ลอกข้อความนี้นะครับ มาทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าผมจะนำมาใช้ประกอบเป็นหลักสูตรสถานศึกษา หรือนำมาใช้ประกอบแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วทำการคัดลอกข้อความเหล่านี้มาวางใน Word นะครับปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ จะเรียกว่าภาษาต่างดาวก็ได้นะครับผม วิธีการง่ายๆครับ เราเพียงแค่นะครับเราเพียงแค่ทำแบบนี้นะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ Snipping Tool ขึ้นมานะครับ โปรแกรม Snipping Tool ซึ่ง ทุกท่านเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เพียงแค่ไปค้นหานะครับ กดไปที่ Start Menu แล้วพิมพ์คำว่า Snipping Tool นะครับ หน้าตาจะเป็นรูป วงรี 2 อันนะครับ ซ้อนกันอยู่แล้วมีรูปกรรไกรนะครับ หลังจากนั้นเราจะกดไปที่ New นะครับ วาดไปในข้อความที่ต้องการนะครับ ผมจะวาดลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกด Ctrl A Ctrl C นะครับ หรือใครจะกด Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับผม แล้วเปิดนะครับเข้ามาใน LINE นะครับ ของใครสักคนหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทเราของคนในครอบครัวเราก็ได้นะครับ แล้วกดวาง นะครับ แล้วกด Enter หนึ่งครั้ง ทำเหมือนเป็นการส่งข้อความไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะกดไปที่รูปภาพนะครับ เหมือนเปิดดูรูปภาพนะครับ แล้วสังเกตนะครับที่แท็บเมนูด้านบนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นตัว A อยู่นะครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปวางเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าสแกนข้อความนะครับ ให้กดหนึ่งครั้งเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะทำการนะครับ แปลงรูปภาพนะครับที่มีข้อความอยู่ที่เราทำเป็นรูปภาพไว้เนี่ยจากการ capture หน้าจอนะครับ มาเป็นข้อความทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วมันยังสามารถแปลงเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วเราก็ลองคัดลอกข้อความเหล่านี้นะครับ มาวางใน Word ได้เลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เป็น TH สารบัญนะครับ โอเค นะครับแล้วเราก็นำมาจัดนะครับแบบนี้ได้เลย ก็อาจจะมีบางอันนะครับที่มี ข้อผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะไปตรวจสอบดูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติแล้วก็หนึ่งความสามารถของ Application Line นะครับในการแปลงรูปภาพนะครับ เป็นตัวอักษรด้วยวิธีการสแกนง่าย ๆนะครับ ยังไงก็ลองนำไปใช้ประโยชน์กันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากจริง ๆ นะครับผม การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า ส่วนใครอยากไปลองกับไฟล์ PDF อื่นๆ เนี่ย อย่าลืมใช้โปรแกรม Snipping Tool ในการ capture หน้าจอให้เป็นรูปภาพก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยส่งเข้าไปใน Application Line เปิดขึ้นมาแล้วก็กดสแกนข้อความที่ตัว A พิมพ์ใหญ่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความสุขที่ได้ทำคลิปนี้ และจะมีความสุขมากๆขึ้นไป ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ